เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Honkai: Star Rail กันบ้างดีกว่านะฮะก็มาวันนี้ MOC ด่านที่ 12 นะครับ เจอกับพี่ Hoolay แม่งเอ่ยไอ้นี่มันเป็นบอสนะเนี่ย มันเอาเรื่องอยู่นะ เพราะผมเห็นคนเขาไปเล่นกันมันตีแบบกระเจิงกระจายเลยไหมทั้งหัวมันนะครับ มันจะเก่งจากไหนเราไม่รู้นะครับ เราเป็นลิง เราแบบไปลุยเลย โอเคมันถึงโอ้โห เริ่มมาก็โดนเลยละกันยังไม่ทันทำหาเลย ไอหมอนี่ถ้าทำมันดูอันตรายครับ จัดไป
燃え尽きるまで燃やし尽く
ไปบัฟ กระจุย โอ้โอ้โอ้
この程度か？
โอ้โอ้ย อันติรู้
いずれ風に吹き落とされる。
โอ้โห แรงโคตร โอ้แรงมาก แรงแบบแรงจะจัดเลย โอ้โอ้จะตายแล้ว ฮิวด่วนเลยฮิวด่วน
少し休め。
โอ้แรงมันแรงจังวะ แรงมากครับ โอ้โหมันแรงจังอ่ะ กูก็แรงเหมือนกัน โอ้ต้องอย่าให้มันได้ตีเลยนะ ฮิวด้วยก่อน
これが
<laughs> ฮิวด้วยก่อน
命
จะตายครับ
の温根は巡る。
โอ้โห บับไปเลย
生命は呼吸は
บับไปดิ
いずれ風に吹き落とされる。
โอ้โห เกลียดไอ้พวกนี้ที่เป่งเลย ใครวะใครโดน เอาอุ้ยหมดพลังแล้ว โอ้โห แรงมาก ผมบอกเลยนะรุนแรงมากMC ติดMC ตีพลังก่อน
お仕置きされたいのか？
เอาปิ
生命さあ、存分に味わえ。
แล้วก็กลับมา
これが命の温度。
อุ้ย
優美な身構えですね。
แรงจังวะ เฮ้อใจเย็นใจเย็นเพื่อน อะกือ อะกือ โอ้โหเกินไปเกินไปใหม่มึง
すべてが燃え尽きるまで。
ตายไป โอ้
テンポが乱れたか。
โอ้โอ้โอ้
アドリブで。
โอ้โห เกือบไม่รอด โอ้โหนี่โอ้โหแม่งกู
入りた。
โล่ แจ็คพอตแตกแจ็คพอตโอ้โห
行こう。
แจ็คพอตก็แย่แล้ว
時間がもったいないわ。
แจ็คพอตก็แย่แล้ว <laughs> เอาละสิของจริงแล้ว เฮ้ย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 ใจเย็น
危険なリズム、
ใจเย็นโอ้โหแม่ง
ユニゾンが響く。
遊んであげるよ。
คือแบบโคตรโคตรเกลียดเลยนะไอ้พวกเนี้ย แม่งชอบเล่นโรบินผมเนี่ยเกลียดมาก เอานี่ก่อนแล้วกันกวนอันตราย
ひるまず。
เอางอเลยตัวเลือกเอางอเลย
大将は定まった。
低リスク
เออเดี๋ยว
あ、長期間見据えるのが成功の秘訣。
เฮ้ยปัก ดีแบบว่า เรามีกันน่ะ
爪も牙も鈍って
ไปเลยละกันงั้น
星々の反響。
เพื่อนโรบิน ต้องการ damage
迷いはない。遅い。買いだ。弱い。サイは投げら全てを失うか、はたまた手に入れるか。
ต้องการ damage น่ะ มันชิบเป่งเลยเว้ยเฮ้ย
ベッド。
ไม่ตายเหรอ ดูดิดูเลือดมันดิโอ้โห
仮上昇不敗。
เหงาเอ้ย
やっはっは。大将は定まった。
กูเหลือจะเชื่อเลยว่ะ โอ้โหก็แรง แรงเลยว่ะเพื่อน
恐れずひるまず。気をつけて。
โอ้โห มาแล้วมาแล้วบักโอ้โหเกาะหายเลยอะ
評価を始めるね。
แม่ง เกาะหายเลยเพื่อน แม่งเลย เจน
遊んだ気に使ってくれ。爪も迷いはない。遅い。
กูเติมเกาะก่อน
低リスク。
ไม่อยากใช้ถ้าไม่ตายเลยวะ
争いなんて消えればいいの。はっ。
เก็บได้ไหม ได้นะสวย เดี๋ยว เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย เอาก่อนเลย เอาลูกน้องมันให้ตายก่อนดีกว่าวะเป่าขวางตาเหลือเกิน เอาไป ถึงตามึงแล้วเพื่อน โอ้โห กูจะจบวันเนี้ย โรบินเร็วปับบอลรัวลุก
星々の反響。
เกาะมีซัดเลยละกัน เอ้ยอันติมาดิหมูบินละทีนี้บอกเลยหมูบิน
長期間見据えるのが成功の秘訣。
โอ้โห มันซัดรัวๆเลยเพื่อน เกาะไปก่อนกูใส่กล่องกันกูกลัวตายนะ เออ เฮ้ย ดีดนิ้วไป ดีดนิ้วไปดิ เฮ้ยอย่าปล่อยให้มันเกิดอย่าปล่อยให้มันเกิด เฮ้ยไม่ถึง เกาะแตกไปดิ เอามันเลยเอามัน สวย โอ้โหมันกลับมาแล้ว โอ้โห
この歌声でユニゾンが響く。
ตายไป โอ้ยเล่นละเฟสสองมาแล้ว เฮ้ยเย็นนะเย็นนะ สัตว์เลยละกัน ได้ นั่นแหละ
星々の反響。
ของแท้เว้ยคอมโบนี้คิดไว้แล้ว ลิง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  เอาใส่ก่อนนะ ก็ตายว่ะ เมื่อกี้มันตีรัวมากเลยอะ มันตีรัวเกินครับพอมันเป็นจันข้างแล้วมันตีแบบโอ้โห ตีแม่ผมได้กุดได้เกิดอะ อ้าวนี่ก็เสียสวยเดียวเพื่อนดังงานมันหอนแล้วมันหอนแล้ว กูขอมึงหอนกูใส่มึงก่อนเลย พอมึงหอนกูใส่มึงก่อนเลยละกัน โอ้โหตีไม่เข้าเลย เกิดมาเยอะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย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  กูแตก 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 โอ้โหอะไรจะลิงกูบอก
悪くない。
มึงแน่จริงมึงตีอะไรจุลิงกูดิเฮ้ยมึงตีโรบินกูขอร้อง โอ้โหไอ้เลวนี่แม่งซัดแต่โรบินผมอย่างเดียวเลยอ่ะ ผมใส่เกาะว่ะ เฮ้ยโอ้โหไม่ถึงอีก เฮ้ยเย็นโอ้โห ไอหมอนี่ เฮ้ยเย็น โอ้โหมึงเล่นแต่ผู้หญิงเหรอมึงเห็นอะไรจุลิงกูยืนหัวโด่ไหมเนี่ย
サクッと手迷いはない。
แม่งโมโหแล้วโว้ย เฮ้ยตายแล้วมันจะตายแล้ว เรียบร้อยครับแตกไป มึงแตกไปมึงเล่นแต่ผู้หญิงเหรอมึงเหรอ เรียบร้อยครับ อ๋อถือว่าเอาเรื่องนะ เอาเรื่องกันจัดเลย เรียบร้อยครับผ่านแล้วเรียบร้อย800เมล็ด ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวให้ดูตัว ดูทีมที่ผมใช้นะฮะเฮ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรบ้างวะ <laughs> เอาเป็นว่า เฟสแรกไม่ต้องดูหรอกเนาะ เฟสแรกไปทีมไหนวะ เฟสแรกก็ทีมนี้ นะครับอันนี้คือแบบมัน OP อยู่แล้วไงน้องบัตเตอร์ไฟผม มันอีดอนหนึ่งอ่ะไปดูทีมอันนี้เลยดีกว่านะฮะ ทีมที่เจอกับ โฮเล่มันโฮเขาเรียกมันโฮลี่ว่ะ ผมว่า key หลักนะ ของทีมเนี้ยคืออเวนจูลีนเว้ย แม่ง damage check อ่ะคือถ้าเกิดอเวนจูลีนคุณ กรวก นะครับ แบบเกาะน้อยอย่างเงี้ยจบเลยนะอันนี้พูดจริงๆคือแบบเกาะผม 4,000 speed ผม157อ่ะ ไล่ตามไม่ทันเพราะว่าเหมือนมัน buff speed นะพอมันหอนนะไอหมาบ้าแบบเนี้ยโอ้โหเวนจูลีนผม def 4,000นะก็คือ save เพื่อนได้นะคือปาเหรียญกระจุยเลยน่าจะต้อง 4,000 นะผมไม่มั่นใจถ้าเกิด def ต่ำกว่า 4,000 เนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็ ไล่โคนแบบ อันเนี้ย <laughs> น่าโอปาดแม่งส่วนตัวไม่ได้นะครับเน้น speed กับพลังป้องกันนะผมว่า ถ้าเกิดใครทำอเวจูลีนได้แบบ เกาะ 3,000 หรืออะไรอะไรเงี้ยผมว่าแม่งจบเลยแล้วก็โรบินนะฮะโรบินใช้โคนฟรีอยู่เลยเนาะอันนี้เป็น ฟรีแจกกิจกรรมนะครับแล้วก็เน้น เรียกว่าอะไร เน้น buff ให้เพื่อนอยู่แล้วเนาะ แล้วก็โทปาสแม่งผมแบบตอนนั้นเปิดมาคึกเปิดนะเห็นว่าสวยดีนะครับดูไลท์โคนดียังกกวกอยู่เลยนะครับยังไม่มีอะไรมากเนาะก็ อัตราครินะอันนี้ทีเด็ดตัวนี้โอ้โหทีเด็ดเลย เปิดได้มานะล่าสังหาร <laughs> ไม่มีไรโคนประมาณนี้เนาะก็แชร์เทคนิคแชร์ทีมผมว่าถ้าไม่ต้องไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรถ้าตัวครบอ่ะก็ลิงได้เนาะเมื่อกี้ ก็ใจหายกันนะเมื่อกี้อาจจะลิงไม่ได้เหมือนกันนะรู้สึกแบบเสียวแป๊บเสียวแป๊บเลยนะครับแต่ได้เห็นว่า คือต้องบอกว่าทีมผมมันก็ไม่ได้สุดถูกไหมไลท์โคนก็ ไม่ได้ดีทุกคนนะดูดิเอาง่ายคือกูแม่งตัว5ดาวกูทีมแรกเนี่ยคือของฟรีหมดเลยอ่ะ ของฟรีหมดเลยนะครับมีตัวละครนะครับไม่ได้ปลดอีเดรอนสักตัวเลยนะ ไม่มีเลยนะ นะครับมีแค่น้องบัตเตอร์ฟลายตัวเดียวเพราะว่าตอนนี้มันต้องไปกับ MC ไงและ MC ผมอยู่ไหนวะเนี่ย MC เนี่ยภูมิใจมาก Gus Ji <laughs> ขี้เกียจทำมา4ดาวไปก่อนแล้วกัน <laughs> ประมาณนี้ในแง่ผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับ MVP ให้พี่อเวนจูรีนไปเลยนะครับ save ทีมจริงๆนะครับเดี๋ยว เขาเรียกว่าอะไรมันจะ rerun กลับมาแล้วด้วยอ่ะตู้หน้าไม่อยากให้พลาดนี่ตัวนี้แม่งแบบ อันดับหนึ่งนะครับฟูฉวนแต่ก่อนเคยเก่งแต่ตอนนี้ผมว่าถ้าถามว่าตัวไหนต้องมีใน ID อ่ะอเวนจูรีนครับแนะนำเลยต้องมีจริงๆว่ะเนาะในโอ้โหโยมิก็มาหาเอ้ยทำลายกระเป๋าตังค์นะครับเก่งทั้ง2ตัวเลยถ้ามีเป็นไปได้เนาะ2ตัวนี้ควรมีโดยเฉพาะอเวนจูรีนนะฮะตัวนี้ก็แบบของแท้ของแท้เลยนะครับประมาณนี้นะก็แชร์ทีมให้ดูนะครับต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เล่นเก่งอะไรเนาะก็เราก็ลิงอ่ะลิง ผ่านก็โอเคแล้วนะครับเอาแค่ผ่านพอแล้วประมาณนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
よし。